พบกับผมไปแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ชมสวนยางผมเองครับ สวนยางอันนี้ผมปลูก ยาง เป็นยางพันหกร้อยยอดดำนะครับ ที่ ผมเห็นหลายคลิปที่เขาว่ายางพันนี้ไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้ ผมจ้างคนกรีดนะครับ อันนี้ก็นี่ครับเป็นพัน หกร้อยยอดดำนะครับ อันนี้ก็ ยางตัวนี้ก็ อันนี้ผมจ้างคนกรีดนะครับ แล้วก็ก็กรีดได้ประมาณ สามนิ้วได้แล้วครับ ที่ว่าหลายหลายคนที่ว่ายางพันนี้ไม่ออก แต่แต่ผมว่ามันออกนะครับ ในในในสำหรับผมนะครับ แต่ สวนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่สวนผมเนี่ย ผมคิดว่า หกร้อยยอดดำออกดีออกดีมากครับ ออกดีกว่า พันธุ์อื่นเลยครับ ในความคิดผมนะครับ ผมว่ามันออกดีกว่าพันธุ์อื่นครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่ออกวันละค่อนกะลาได้ครับ แต่ผมก็ดู ในบางคลิปนะครับ ที่เขาบอกว่ามันไม่ไม่ออกไม่อะไร อันนี้ผมว่ามันมันไม่เป็นความจริงนะครับ นี่ยางผม อันนี้สวนยางผมตรงนี้มันมี อยู่หกไร่นะครับ หกไร่แล้วก็ จะแกะทุก จะแกะทุกสี่มีดนะครับ หกไร่หกไร่ก็ ขายก็ได้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบกิโลได้ครับ ก็ ก็มันเป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่ก็เปิดใหม่ มันได้แค่นี้ก็ถือว่า เยอะนะครับ แต่ผมว่าที่ว่าผมดูคลิปว่าหกร้อยยอดดำมันมันไม่ออก ผมว่ามันไม่เป็นความจริงครับ เรื่องนี้ ผมคิดว่ามันออกออกดีกว่ายางพันธุ์อื่นด้วยซ้ำไปครับ คลิปนี้ผมก็จะมา บอกแค่นี้นะครับ ที่ว่าที่ผมเห็นไลฟ์คลิปนะครับ ว่ายางหกร้อยยอดดำไม่ออกนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกในความรู้สึกของผมเองนะครับ ที่ผมปลูกหกร้อยยอดดำนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้ท่านประโยชน์ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ